นี่ครับพี่ไทยบ้านนอกนะครับ หรือว่าป๋าพันธุ์สุดหล่อของเรา เป็นตัวแทนเนาะ อันนี้เป็นตัวแทน ของพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ ที่ไปร่วมงาน ศพแม่ของพี่พิรวันนะครับ ก็เป็นไปกับบ่าวต้อยเนาะ เป็นตัวแทนของยูทูบเบอร์บ้านกกอก แล้วก็ ของทีมงานลุงพลเนาะ ที่ไปร่วมงานนะครับ
ครับผม
ก็ เป็นกำลังใจนะครับ ให้พี่พิรวันเนาะ ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่พิรวัน
เอาเสื้อผ้าไปด้วยป่ะนะ
ยายฮันนี่ไปด้วยไหมเนี่ย
ฮะ
ไปด้วยไหมเนี่ย
ตั้งตัวไม่ทันแล้วเขาจะไปแล้วเขาไม่ได้ชวนเนาะ
อ๋อ ไปทำอะไร
งานสีดำงานสีดำ เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนรถมารถมา เบรกก่อนเบรกก่อน เอาละ
ลุงพันธุ์กับลุงพลไปพิษณุโลก
นี่นะครับก็เตรียมตัว จะเดินทางไป
เขาตายเตรียมของยังเนี่ย อ๋อเตรียมแล้ว
ไปไหน
อาทิตย์โลก
ไปกับใครบ้าง
เราต่อยกับไทยบ้านนอก
ไปด้วยได้ไหมเนี่ยหรือเขาจะไป
เดี๋ยวถามลุงก่อน ลุงครับเตรียมไว้ เตรียมรถไปเอาถอยรถลุงถอยเข้าไปดูทางให้หน่อยต้นฮักต้นฮัก
ลุงบอกว่าให้อยู่ร่วมงาน
อยู่ร่วมงานก่อน
อยู่ร่วมงานรูทีนก่อน
แล้วก็
โอเคอยู่ร่วมงานก่อน
ถ้าอยากไปก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกับลุง
ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่หลักๆก็คือมีบอต้อยกับ
พี่ไทยบ้านนอก
ไทยบ้านนอก
แม่ถ้าป้านี่อยากไปค่อยไปคุยกับลุงลุงบอก
ถ้าไปสองคน
ก็เดี๋ยว
ก็จะดีกว่า
ก่อนไปลุงว่าถ้าใครอยากช่วยงานร่วมงานอะไรก็เดี๋ยวเราก็ใส่ซองร่วมกันอะไรประมาณนี้ คนละเล็กคนละน้อยเนาะเป็นน้ำใจของยูทูบเบอร์เราเนาะ
ใช่ครับผม
ต้นฮักไปดูข้างหลังให้ลุงหน่อย อ๋อ
ลุงก็ไม่ได้เอาไปไหนนะพอดีเอารถตู้ออกก็ย้ายเอารถกระบะออกนะครับ มันบังรถกระบะไว้อยู่ก็ต้องเอารถตู้เลื่อนออกมาก่อน อาจจะเลื่อนเก็บไว้ที่เดิมนะครับ
ไม่รู้ถามเขาก่อนว่าไปไหม
ล่าสุดเนาะลุงก็ เตรียมตัวมาร่วมงานรูทีนก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากัน สำหรับ ที่จะเดินทางไปช่วยงาน ไปร่วมงาน ของคุณแม่พี่พีรวันนะครับ
ยูทูบเบอร์ก็เลยยังไม่ได้ไปไหนที่นี่ก็มีงานทนายก็มา ที่ เหลืองมาไกลก็มา
ต้นฮักเราก็ประจำตำแหน่งนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวปรึกษากันก่อนคุณลุง แม่พี่รอนเสีย
เดี๋ยวแล้วเอาละ
ฝากลูกกล้องด้วยนะเสือ
เสร็จแล้วนะปิดนะ
ทีแล้ว ต้นฮัก
ยังนะเอาใครล้มอ่ะ
พี่เสือพี่เสือ
ใจเย็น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  มันลื่นมันลื่นมันลื่น เจ็บบ่ล่ะเจ็บบ่ล่ะ
แม่งเลยบุญ ไปถามดูว่า
เมื่อกี้นะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ เสือพาไปล้มลงหน้าร้านกาแฟนะครับ เพราะว่ามันลื่นมันลื่นฝนตกฝนตก มันเป็นพื้นไม้เนาะ ตรงบันไดเป็นไม้เวลาก้าวขึ้นไปมันน่าจะมีตะไคร่น้ำ
เกิดอะไรขึ้นครับจ่า
พี่เสือพาไปล้มนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามอาการเนาะเมื่อกี้เป็นไงบ้างอ่ะกัปตันนำทัพ
น้ำเลยเหรอ
ไหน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 
เลือดออก
โอ้โห หายาหายามา
บ้านในโพธิมียาพี่เสือ
หายามาล้างแผลมาล้างแผล ถึงกับเลือดออกนะครับเมื่อกี้
เลือดออกเลือดออก
อยู่ส้นเท้านะ
ส้นเท้า
ส้นเท้าซ้าย
เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อุบัติเหตุนะครับ
ตอนนี้รอยเท้าเสือเต็มเสื้อเลยนะครับ
ไปยายสมอนรถออกพาพี่เสือไป
ยายสมอนดูแลหน่อย พาไปหาในหน่อย บ้านในโพธิมียาอยู่
เท้าซ้ายเท้าซ้ายเท้าซ้าย
ต้องเย็บไหม
อุ้ยอุ้ย
ต้องเย็บไหม
อย่าถ่ายแล้วอย่าถ่าย เสือเสือยายสมอนเดี๋ยวเสือแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเอายาให้ ไปไปแล้วไปบ้านนายโพธิก่อน
โอ้ จ้าข้าวต้มข้าวต้ม ไอ้ไส้ละ
เป็นเยอะเลยอ่ะ ไปตู้ยาตู้ยา
เอายามาล้างแผล
ไปทำไมเลยก็ทำแผลให้
อุ้ยไม่ได้เด้ออย่างนี้น่ะ
ถลอกถลอก
ไปทำแผลล้างแผลเด้อเสืออย่าไปทานนะ
ระวังนะพี่หลวง ลื่นไปแล้วด้วยคนนึง เสือพาไปลื่นเมื่อกี้ ถลอกถลอกต้องล้าง ทำแผลกัน
ไม่แล้วเมื่อกี้
อามิด
แรงด้วยน่ะ ไม่เมื่อกี้มันลากแรงด้วยน่ะ
โอ้เสียงดังมาก บึ้มบึ้มเลย
โอ้แบบโอ้โหเราเจ็บแทนเลยอ่ะ ล้มหักเลยน่ะล้มหักเลยนะ ไปยายสมอนไป
นี่เนาะล่าสุดนะครับ ล่าสุดล่าสุดที่ร้านกาแฟกกอกนะครับ ไทยบ้านนอกก็เอารถมาเข้าซองแล้วนะครับ ลุงออกมาแล้วนะ ใส่หมวกไหมลุง นี่ครับลุงก็เทรนการใช้รถกับที่ไทยบ้านนอกนะครับ กระแทกต้องกระแทก
อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับ ข้างหน้าเลยพี่เสือไปเลย